คนอเมริกันเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจากรถน้ำมันนี่มันก็ยากนะครับ ตอนนี้มันมียากกว่านั้นอีกครับ คือคนที่ใช้รถ อี วี อยู่แล้วเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ มีแนวโน้มจะเปลี่ยนกลับมาใช้รถน้ำมัน Tesla ทำไมขายน้อยน้อยลง ยอดขายหล่นวูบนะฮะ Tesla พ่ายแพ้ให้ BYD ยับเยินในตลาดยานยนต์จีน โดยเฉพาะ Tesla ในจีนเนี่ยดิ่งลงไป ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ หุ้น Tesla ตกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เขาบอกว่าจะทำนายว่ามันอาจจะตกไปถึง สิบห้า ดอลลาร์ สวัสดีครับ ดีบีซัวเถา สหรัฐอเมริกาเป็นตลาดใหญ่มากนะฮะ สิบ กว่าล้านคันของรถยนต์ในโลกเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่อเมริกานะครับ โตโยต้าก็เป็นเจ้าใหญ่ในอเมริกาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเจ้าหนึ่งครับที่กำลังมาแรงก็คือเดอะ Tesla ขายไปล้านกว่าคัน วันนี้เราก็เลยมามองสิ่งที่เรียกว่า อี วี เพื่อให้เข้ากับ สิ่งที่เราเป็นคลิปมาตรฐานก็คือ คลิปรถยนต์ อี วี เนี่ย ประเทศจีนครับผลิตรถยนต์ อี วี แปดจุดหนึ่ง ล้านคัน อเมริกาผลิตแค่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านคัน เราก็เลยเห็นสิ่งที่เรียกว่าอเมริกาก็เป็นตลาดใหญ่ของรถยนต์ อี วี มีกำลังผลิตถึง หนึ่งจุดสามเก้า ล้านคันเนี่ย เรามามองที่คำว่ารถไฟฟ้าในอเมริกานี่มันเป็นยังไง Tesla แน่นอนครับ Tesla ล่าฝันครับ จะเป็นเจ้าโลกให้ได้ครับ โดยมีเป้าหมายว่าจะผลิต ยี่สิบ ล้านคัน ทั่วโลก ตอนนี้ยังอยู่แค่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านคันเลยครับ มันยังห่างไกลความฝันอีกประมาณเท่าไหร่ล่ะ สิบ สิบกว่าเท่านะฮะ เราก็มาเลยมองว่าการที่คนอเมริกันเนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจากรถน้ำมันนี่มันก็ยากนะครับ ตอนนี้มันมียากกว่านั้นอีกครับ คือคนที่ใช้รถ อี วี อยู่แล้วเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ มีแนวโน้มจะเปลี่ยนกลับมาใช้รถน้ำมัน แทนที่จะดึงคนใช้รถน้ำมันไปใช้รถ อี วี กลับโดน คนที่ใช้ อี วี กลับไปใช้น้ำมันนะ แมคคินสันครับ ได้มีการ survey ครับ ว่าการใช้รถน้ำมันต่างๆเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ก็มีคนจำนวนมากก็อยากจะกลับไปใช้รถน้ำมันเหมือนเดิม เพราะ อี วี มันมีปัญหา ปัญหาอีกอย่างก็คือการชาร์จไฟ สถานีชาร์จไฟสาธารณะใน อเมริกาเนี่ยมันมีน้อยครับ การอนุมัติเงินสร้าง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านก็ยังทำไม่ได้ ยังช้าอยู่เลยครับ มันทำให้ ปัจจุบันเนี่ยสถานีชาร์จรถไฟฟ้าในอเมริกามันน้อยเกินไปนะ เป้าหมาย ห้าแสน แห่งนี่ยังยากอยู่นะครับ ปัญหาที่ตามมาอย่างคือการใช้รถ อี วี มันมีปัญหามากกว่าการใช้รถน้ำมันนะคุณภาพของ Tesla ก็ตกลงนะครับ โพลล่าสุดของแมคคินสันระบุว่าคนอเมริกัน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเจ้าของ อี วี กำลังชั่งใจกลับไปใช้รถสันดาปดีไหมนะฮะ การสำรวจคุณภาพเบื้องต้นของ เจ พี Power เนี่ยได้บอกว่ามีปัญหาครับ ผู้ซื้อรถ หนึ่งแสน คันที่ครอบครองรถใน เก้าสิบ วันแรกนี่เขาจะมีการสำรวจนะครับว่าปัญหาเกิดขึ้นคือคือรถสันดาปมีคะแนนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ point ครับ แต่ว่า รถ บี อี วี ครับ มีคะแนนความเร็วครับ <laughs> นี่คะแนนความเร็วนะครับ สองร้อยหกสิบหก พูดง่ายๆรถน้ำมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ รถไฟฟ้า สองร้อยหกสิบหก ต่างกันทั้งหมด แปดสิบหก คะแนน ก็หมายความว่ายังไง หมายความว่ารถไฟฟ้ามีปัญหาจุกจิกเยอะมากใน เก้าสิบ วันแรกของการใช้งาน หนึ่งแสน คันที่บอกนะครับ ผู้ผลิตมักบอกว่ารถ อี วี มีปัญหาน้อย ซ่อมน้อย เพราะชิ้นส่วนมันน้อย มันจะมีปัญหาได้ยังไง ชิ้นส่วนจาก สามหมื่น เหลือ สามพัน เนี่ย นะฮะแต่ว่ากับตาลปัตรครับ อี วี กับ Plug-in Hybrid กลับมีปัญหาจุกจิกมากกว่าโดยเฉพาะหมวดการซ่อมจุกจิกนะฮะนายแฟรงค์แฮนเลนฮะเป็นผู้อำนวยการอาวุโสเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าการปัญหามันรุนแรงกว่ารถน้ำมันถึงสามเท่าความหมายคืออะไรความหมายคือว่ามันมีความไม่เสถียรนะคุณภาพรถ Tesla มีปัญหาจาก สองร้อยห้าสิบเจ็ด กลายเป็น สองร้อยหกสิบหก พูดง่ายๆว่ารถคุณภาพต่ำลงอะแต่ก่อนมีคะแนนที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนกับความเลวร้ายเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยหกสิบหกนะ เจ พี Power อธิบายว่าลูกค้าไม่ค่อยพอใจกับ Tesla ตัดอุปกรณ์ดั้งเดิมทิ้งเช่นเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราปัดก้านใช่ไหมปัดน้ำฝนปัดปัดนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีให้ปัดครับต้องกดปุ่มเอามันเป็นแบบคลาสสิกอ่ะมันปัดมันง่ายกว่าแล้วคุณมานั่งกดปุ่มเนี่ยมันก็เลยทำให้คนไม่เคยชินไงผู้ใช้รถในอเมริกาก็เหมือนกับผมนี่แหละเฮ้ยปัดมาตลอดชีวิตอ่ะอยู่ดีมาให้กดปุ่มเนี่ยมันไม่เคยชินเนี่ยก้านไฟเลี้ยวกับก้านควบคุมปัดน้ำฝนเนี่ยมันหายไปคะแนนก็เลยตกไปนะครับปัญหาคุณภาพเบื้องต้นของรถ อี วี เนี่ยมันทำให้ดีมานด์ในรถไฟฟ้าในอเมริกามันลดลงเนี่ยการขาดโครงสร้างพื้นฐานนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ สถานีชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยฮะเป็นอุปสรรคในการขัดขวางการยารถ อี วี นะครับคุณภาพการซ่อมซ่อมแพงนะครับแนวโน้มว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆจุกจิกนะฮะทำให้แนวโน้มจะซื้อรถใหม่เป็น อี วี ก็น้อยลงนะครับผลการสำรวจของแมคคินสันยังบอกว่าผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยมีเพียง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่จะกลับมาใช้ อี วี แต่ที่อเมริกันมีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าทั่วโลกเยอะเลยนะครับเทียบกับมาตรฐานโลกแล้วสูงกว่าเยอะเลยนะครับ ยี่สิบเก้า กับ สี่สิบหก ผลการศึกษา เจ ดี Power ให้ความสำคัญว่ารถยี่ห้อแรมครับเมืองไทยไม่มีนะครับแต่ที่อเมริกาเต็มเลยรถแรมนะครับเป็นยี่ห้อของเอ่อเอเลนเอ่อสเตลาติสนะฮะเป็นยี่ห้อดังของอเมริกานะฮะมีคะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า point นะครับดีมากนะครับคะแนนเขาอะหรือแม้กระทั่งเชฟโรเลตฮุนไดเกียบูอิกเนี่ยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนก็ดีมากนะครับแต่ว่า รถไฟฟ้ากลับมีอัตราที่แย่ <laughs> ในเรื่องคะแนนครับรถไฟฟ้ามักจะมากับฟีเจอร์ไฮเทคทันสมัยฮะเจ้าของใหม่ก็เลยเป็นคนมือใหม่ก็ไม่ค่อยใช้ชินกับการใช้รถไฟฟ้ามันก็เลยมีความสับสนการควบคุมรถ infotainment นะฮะอินโฟกราฟิกอะไรที่อยู่ในจ้าจอเขาก็ใช้ไม่เป็นอ่ะก็รำคาญไงความไม่เคยชินมากกว่าคะแนนก็เลยตกลงไงการใช้รถ อี วี ก็มีระบบที่ซับซ้อนขึ้นนะช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงสัญญาณเตือนผิดพลาดนะการเตือนสถานะผิดพลาดนะฮะปัญหาจุกๆเล็กๆน้อยๆนะฮะที่มันเตือนผิดอ่ะมันก็เป็นไปได้นะครับทำให้เจ้าของรถใหม่เนี่ยไม่ชอบเชื่อมต่อกับมือถือก็ยากคะแนนคุณภาพก็เลยตกผู้บริโภคชี้ว่า อี วี น่าปวดหัวน่าเบื่อเอาแบบง่ายๆไปรถน้ำมันได้ไหม <laughs> ก็เป็นธรรมชาตินะครับถ้าเวลาคุณจะเปลี่ยนระบบอะไรก็อย่างหนึ่งมันไม่เคยชินไงมันก็ทำให้ลำคนที่มันเรียกว่าขี้เกียจศึกษาแล้วก็พอมาใช้แล้วก็รู้สึกรำคาญนะเอ้ยไม่ทำไม่ได้สักทีอะไรพวกเนี้ยอินโฟกราฟิก อินโฟ entertainment กดปุ่มนู่นปุ่มนี่ก็ไม่ถูกก้านปัดน้ำฝนหาย <laughs> ก้านไฟเลี้ยวหายอีกอย่างนี้ผลกระทบมากมายก็คือการส่งมอบรถไม่ได้ของ Tesla เพราะเหตุผลก็คือยอดขายมันตกเนาะทำให้หุ้น Tesla ตกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบดอลลาร์นะครับเขาบอกว่าจะทำนายว่ามันอาจจะตกไปถึงสิบห้าดอลลาร์นี่มันโม้ไปหน่อยหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าผลประกอบการมันตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าราคาหุ้นจะร่วงลงรุนแรงได้ถ้าผลประกอบการมันร่วงไปเยอะๆอย่างเงี้ยคำเตือนเนี่ยมันคือคำเตือนอันน่าสะพรึงกลัวของตลาดหุ้นอเมริกาเพราะว่าถ้าหุ้น Tesla ตกเนี่ยหุ้นอเมริกาจะร่วงกันเป็นทั่วหน้าแล้วก็ทั่วโลกเลยครับเขาบอกให้ระวังครับหุ้น Tesla สำคัญมากนะครับ Tesla ทำไมขายน้อยน้อยลงยอดขายหล่นวูบนะฮะ Tesla พ่ายแพ้ให้ BYD ยับเยินในตลาดยานยนต์จีนโดยเฉพาะ Tesla ในจีนเนี่ยดิ่งลงไป ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะขายได้เพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ด คัน BYD ยอดขาย สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับขายได้ สามแสนสี่หมื่น คันนะแต่ว่า Tesla ก็ยังทำได้ดีนะครับในตลาดอื่นๆที่ไม่ใช่ตลาดจีนนะพูดง่ายๆว่าในจีนนะยี่ห้อไหนก็ตกโตโยต้าฮอนด้า จี เอ็ม เบนซ์ บี เอ็ม ตกหมดนะครับเพราะไอ้ BYD นะครับไปตีตลาดคนอื่นเข้ามาแล้วแบรนด์จีนอื่นๆก็ขึ้นหมดนะครับฉะนั้น Tesla รายงานยอดขายไตรมาสสองของปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยก็ยังส่งมอบรถได้ได้ดีนะครับส่งมอบได้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คันก็ใช้ได้นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยมันตกเดือนเดือนมิถุนาเดือนเดียวนะมันตกแต่โดยภาพรวมของไตรมาสสองมันก็ส่งได้ครับ สี่แสน กว่าคันเนี่ยทำให้สองวันที่ผ่านมาหุ้นขึ้นครับ Tesla คือคุณคุณเข้าใจไหมที่เราพูดถึงอ่ะมันเมื่อหลายเดือนที่แล้วหุ้นมันตกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันมันกลับมาที่เดิมคือมันขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือมันขึ้น แล้วมันตกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันก็ขึ้นลงๆอะครับมันก็เลย <laughs> ไม่รู้จะพูดถึงขึ้นเวลาไหนตกเวลาไหนแต่เขาเขาบอกว่าผลประกอบการในช่วงแรกเนี่ยมันตกทำให้หุ้นตกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังเนี่ยพอไตรมาสสองเนี่ยเอ่อมันพอไหวนะฮะไตรมาสสองพอไหวมันก็เลยขึ้นกลับมาอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นธรรมชาติของหุ้นแหละครับขึ้นขึ้นลงลง BYD ประกาศล่าสุดว่าจะลดราคาออโต้สามนะฮะแล้วก็ดอลฟินนะฮะอย่างที่เคยเรียนให้หลายๆครั้งให้ทราบนะครับไตรมาสสองยอดขายก็เพิ่มขึ้นนะฮะเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะไตรมาสสองรถ BYD ขายไปทั้งหมดเป็น E เฉพาะ อี วี นะครับ สี่แสนสองหมื่นหกพัน คันแต่ถ้ารวมไฮบริดไปด้วยก็ เก้าแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คันนะฮะเดือนมิถุนาเดือนเดียวขายไปได้ สามแสนสี่หมื่น คันส่วน Tesla ก็ขายได้ไตรมาสสองประมาณ สี่แสนสี่หมื่น คันนะฮะก็เป็นยอดขายที่ดีครับสำหรับ Tesla ที่เป็นไตรมาสสองนะครับแต่ว่าเดือนมิถุนายนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหมื่นที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า เพราะว่าสามไตรมาส สี่แสนสี่หมื่น เดือนที่มามิถุนาทำไมมันขายน้อยจังเนี่ยความตึงเครียดทางการค้าของ สหรัฐอเมริกากับยุโรปในเรื่องของการขายรถ อี วี ทำลายความทะเยอทะยานของ บี วาย ดี ครับที่จะเจาะตลาดโลกความหมายคือ บี วาย ดี เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีครับในการที่จะส่งรถออกทั่วโลกเนี่ยทำให้ บี วาย ดี มีความกังวลครับที่จะผลิตรถออกมามากๆนะฮะอาจจะขายไม่ได้เขาก็เลยพยายามลดสต็อกหน่อยครับให้มันตัวเลขมันดีขึ้นนะครับ บี วาย ดี มีอัตราเติบโตที่ดีนะฮะแล้วก็ทำให้ผู้ผลประกอบการดีครับทำให้มีราคาหุ้นปรับตัวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็ค่อนข้างดีครับตลาดสหรัฐเป็นตลาดที่เราต้องเข้าใจนะครับมันไม่ใช่ตลาดของ อี วี เหมือนตลาดจีนมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับที่ใช้รถ อี วี เทียบกับตลาดจีนแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถใหม่นะครับฉะนั้นเราก็มองว่ารถไฮบริดครับเป็นรถยอดประหยัดน้ำมันนิยมในสหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่งก็คือ Toyota Prius อันดับสองก็คือ Atlanta Hybrid อันดับสามก็คือ Kia ครับ Niro ครับอันดับสี่ก็คือ Camry Hybrid อันดับห้าคือ Toyota Corolla Hybrid เป็นไฮบริดหมดเลยครับเดี๋ยวนี้คืออเมริกาคุณไปซื้อรถคุณไม่ต้องซื้อรถธรรมดาแล้วก็ซื้อรถไฮบริดเพราะมันมีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบห้า กิโลลิตรโดยประมาณนะครับอาจจะมี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะฮะเอาตีว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ก็แล้วกันนะโดยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลลิตรเนี่ยเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่า double เลยนะครับจากรถ ไอ ซี อี ธรรมดาเป็นผมผมก็ซื้อ ไอ ซี อี Hybrid ครับไม่ใช้ซื้อ ไอ ซี อี ธรรมดาแล้วครับแต่ว่ามันมีปัญหานิดหนึ่งนะครับว่าช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยมันเกิดภาวะที่เรียกว่ารถ Toyota Prius เนี่ยหยุดผลิตครับในญี่ปุ่นหยุดมาหมดเลยครับเพราะปัญหาเรื่องโครงสร้างการจัดการเรื่องคุณภาพครับก็เลยไม่มีรถส่งไปในอเมริการถขาดตลาดมากเลยครับทำให้อเมริกาเดือนมิถุนาไม่มีรถ Prius ขายเลยครับตลกมากเลยครับ Prius ขายในอเมริกาสิบสามคันทั้งๆที่ปกติขายเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือสิบสามคันอันนี้เป็นตัวเลขที่น่าน่าตกใจนะฮะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่ารถไฮบริดเป็นรถที่ขายดีมากในอเมริกาไม่ใช่รถ อี วี ครับฉะนั้นโตโยต้าก็ยังครองตลาดรถ อี วี โดยเฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนะฮะแล้วก็มีรถอื่นๆอีกประมาณหมื่นกว่าคันหมื่นกว่าคันเต็มไปหมดแล้วครับอันนี้มันแค่รุ่นเดียวยี่ห้อเดียวเนาะเพราะว่าตลาดรถอเมริกามันตกประมาณเดือนละล้านคันนะนะฮะในในจีนตกประมาณเดือนละสองล้านกว่าคันนะมันมันใหญ่กว่ากันเยอะนะประเทศตลาดจีนอ่ะเออฉะนั้นประเทศเราก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ห้าถึงเจ็ดหมื่น คันนะฮะมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับขนาดตลาดเขาใหญ่กว่าเราเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดหมื่น คูณด้วยสาม สามเท่าสามสิบเท่า ตลาดเขาใหญ่กว่าเราสามสิบเท่านะฮะของจีนนะฮะฉะนั้นเราก็ ขายคันหนึ่งเขาขายสามสิบคันเราก็ทำให้เรารู้สึกว่า เขาทุ่มตลาดเราดันตลาดเรานี่เป็นเรื่องเล็กมากสำหรับเขาอ่ะฉะนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับเขาคิดเพียงแต่ว่ารถใหม่จะออกรถเก่าระบายสต็อกออกไปแค่นั้นเองครับเรื่องของเรื่องไม่ได้ไม่ได้พิจารณาอะไรรอบคอบว่าจะมีผลกระทบต่อผู้ซื้อที่ซื้อไปแล้วทำให้เขาน้อยใจทำให้เขาเจ็บใจนะฮะว่าอีกหน่อยเขาจะไม่ซื้อ บี วาย ดี เพราะเหตุผลนี่แหละครับซื้อปุ๊บราคาลงทันทีอ่าอย่างเงี้ยมันทำให้เสียตลาดไปเขาลืมนึกเรื่องนี้ไปไงเป็นทุกแบรนด์เลยครับคือไม่สนใจจะอยู่ข้างหลังอ่ะสนใจจะอยู่ข้างหน้าลุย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 แล้วลืมไปว่าข้างหลังก็พังอ่ะ จะต้องให้เขาได้รับบทเรียนครับ แล้วก็ให้เขาได้ปรับปรุงตัวเองใหม่ว่า กรุณาอย่าลดราคาเยอะ กรุณาอย่าตั้งราคาสูงเกินไป แล้วลดเยอะๆ แบบนี้ไม่ได้ครับ แบบนี้คนไทยทนไม่ไหวครับ สีทนไม่ได้ครับ เราจะต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆขยับ อย่ารุนแรงมากครับ คุณ คุณ อี วี จีน เราก็จะได้สบายใจครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร